ตามไปดู ฟูจินะครับทำอะไรอยู่ลูก โอ้ยแต่งลูกเสือแล้ววันนี้ <laughs> ทำไมโลจังวันนี้น่ะโลแต่เช้าเลย ฮะ เฮ้ย เรียกเอาน้องหน่อยเร็ว
สา สาสาสา สา
พรรษามาแล้ว
นี่เร็วนี่นี่นี่
พรรษา มาลูกมามามา
สา มา
มาเร็วลูกมามา เออไปกินหญ้าใหญ่เลยนั่นน่ะ พรรษา พรรษาเอ้ยลูกมาเร็ว เออเออเออ เนี่ยพี่จิจะไปโรงเรียนแล้วนี่
สา
มามา มามากอดพี่จิก่อน
สา
ปล่อยเขากินก่อนไม่เป็นไร เออ วันนี้พี่จิไม่ได้รีบเท่าไหร่นะครับยังเช้าอยู่เลย นะจิ พบกับเรานะครับในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับผม อ่ามาแล้วมาแล้ว สุพรรษามาแล้วไป มีไปหายักษ์น้อยอีกแล้ว เออสองพี่น้องคู่นี้นี่น่ารักมากเลยครับผม สองพี่น้องคู่นี้นี่น่ารักตลอดเลยครับ วิ่งมาหากันเลย ได้เงินหรือยังครับ ได้กี่บาท โอ้โห แต่งชุดลูกเสือแล้ววันนี้ <laughs> เอามาหาน้องก่อนนะสองเชือกนี่ หาน้องก่อน อ่ามาบอกน้องพี่จิจะไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนเด้อ
กอดน้องหน่อย
น้องไม่สนใจครับ
น้องกำลังเล่นกันอยู่ไง พี่จีเออ
อันนี้มันกับ การ์ตูนก้านกล้วยครับ
ครับ <laughs> การ์ตูนการกล้วย เล่นกันครับเล่นกัน เดี๋ยวช่วงบ่ายพ่อจะไปรับพี่ฟิล์มมาแล้ว อาจิ <coughs> อ่าเดี๋ยว ไม่ใช่วันเกิดเดือนนี้แหละครับ โอ้มีโปรแกรม
เกิดเดือนมีนาวันที่ยี่สิบสามครับ
มีโปรแกรมอะไรครับนี่ ฮะ
เราถึงนั่นครับ
มันยังวันที่เท่าไหร่บอก เอฟ ซี วะ
วันที่ยี่สิบสามครับ
เอฟ ซี จะได้เตรียมตัว ส่งของขวัญมาให้ <laughs> ใช่ไหมล่ะ
ครับ
วันเกิด สุพรรษามีอะไรจะให้วันเกิดพี่จิเหรอ เออ เออ น่ารักน่ารัก วันนี้ฟูจิแต่งตัวได้ แต่เช้ามากนะครับผม อ่าดูอ้อนกัน อ้อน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 
อันนี้เพิ่งหัดดูนาฬิกาอย่างนี้ครับ
เอานาฬิกามาจากไหนครับ
นาฬิกาแม่ครับ
ไหนดูสิ เอาของแม่มาทำไมขอเขาหรือยัง
ขอแล้วครับแม่ให้ใส่ครับ
อืม ลูกเสือ เขาเรียนยังไงลูกเสือเขาให้ไปทำกิจกรรมอะไรบ้างอ่ะ
ก็เปลี่ยน เปลี่ยนทุกๆอาทิตย์ครับ
อืมดีครับดี
บางทีก็แค่มัดเชือกมัดอะไร
ที่นอนไหมนอนนิ่มไหม
นี่ครับ
อย่างสบายเลย
ครับแต่ว่านอนตกที่นอนครับ
อ่า วันอะไรนะวันที่ สิบสามสิบสี่เนี่ย จะไปด้วยไหมล่ะ
ไปครับ ไปไป
ตรงกับวันช้างไทยนะครับวันที่สิบสาม สิบสี่นี่นะครับผม ก็ เดี๋ยวเราจะมี กองผ้าป่าเล็กๆนะครับของครอบครัว Family SRITHAPTHAI นะครับท่านใด อยากจะ ร่วมบุญด้วยก็ เดี๋ยวเราจะลงคลิปให้ดูนะครับผม เราจะลงคลิปให้ดูนะครับ
ตามนี่
งานบุญ ในวันที่ สิบสาม สิบสี่ มีนานี้นะครับวันช้างไทยนะครับ จะทำกองผ้าป่าเล็กๆนะครับ คือทางวัดป่าเจียงเขาขอมานะครับผม เอฟ ซี ช่อง Family SRITHAPTHAI ท่านใดอยากจะมีส่วนร่วม บุญกุศลในครั้งนี้ก็ เดี๋ยวจะลงคลิปให้ชมกันนะครับผม อ่าเรียกพรรษามาเร็ว
ฮะ เออ
<laughs> โอ้โหสนุกเขาเลย
ห้ามไม่ได้ครับ
ใช่ครับห้ามไม่ได้เขากำลังสนุกนะครับ สุพรรษา
ดึงไม่ออก
บารมีก็อยากเอากับเขาด้วย <coughs>
ไม่สารดึงไม่ออก
พรรษาพอแล้วลูก
มาแล้วมาแล้วมามา
<laughs> สุพรรษาเขาเตรียมตัวรอพี่ฟิล์มวันนี้น่ะ พี่ฟิล์มจะมาตอนเย็น แต่ยักษ์น้อยก็เอาใหญ่เลยครับโอ้โหดู ดู ฮะ ออกมาเร็ว ไอ้จุนไหนเลย ไปจุนไหน
ไปละ พ่อใช่ไหมพ่อ
เสื้อเก่าแล้ว มาสุพรรษามา พี่จิจะไปโรงเรียนเร็ว เออ
ไปไป
พี่จิพี่จิจะไปโรงเรียนแล้วเหรอ ไม่ได้ไปส่งนะวันนี้น่ะ
ดึงไม่ได้ดึงไม่ได้ ไล่นี่ แย่งไม้กด ถอยถอย
น้องๆอยากเล่นกันนะครับวันนี้นะครับแต่เช้าเลย ดูสุพรรษาเอาใหญ่เลย เอาเดี๋ยวให้พี่จิเข้าไปโรงเรียนแล้วไปกอดน้องก่อนเร็ว กอดน้องก่อน
เอ้า
เอายักเอา พี่จิไปโรงเรียนแล้วอ้าว กอดกอดกอดเออ <laughs> อยากน้อยแกล้งพี่จิ เออกอดกอดกอดสุพรรษาด้วยมา สุพรรษาด้วยทางนี้
ฮะ
พรรษาให้พี่จีกอดหน่อยสุพรรษา
ทำนี้ไง
ให้พี่จีกอดหน่อยสุพรรษาเอา เอาอ้าวหอมจุบจุบจุบ อ่าโอเค อ่ะไปได้แล้ว
ครับ
ครับผม บารมีมอง สายตามองตามเลยพี่จิไปไหน ไปโรงเรียนแล้วเหรอพี่จิ เดินทางปลอดภัยนะพี่จินะ พรรษามาลูกมา เดี๋ยวพ่อไปรับพี่ฟิล์มเย็นนี้ พรรษาเอ้ย มาพรรษามา มาลูกมา มา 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 เอา เอาหวัดดีสวย หวัดดีเสียงหน่อย เสียง เสียงเร็ว หวัดดีเสียง เสียงอยู่ไหนเสียง เสียงก่อน โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เรารับชมกันแค่นี้นะครับผม พี่กับน้องเล่นกันแต่เช้าเลยนะครับผม ยังไงก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกด ซับสไครบ์ ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ